ออนไลน์ห้ามพลาดครับ โปรเด็ดเดือนกันยายนนี้ที่ อาร์ เอส Mall ครับ ผ่านทาง Cool Anything ของเรา บอกเลยว่า หกเก้า รับส่วนลดสูงสุดถึง สามร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับช็อปครบ เจ็ดพัน บาท แต่วันนี้ครับ ใส่โค้ดช็อปหนึ่งหกเก้า ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ยังไม่พอฮะ ยังมีผ้าขนหนูนาโนแจกให้ฟรีๆกันด้วย โอ้โห ได้ของเป็นราคาเท่าไหร่ครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทบวกผ้าขนหนูอีก เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท นี่เกินหมื่นนะ แต่จ่ายแค่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นช็อปในตอนนี้ผ่านแอปอย่าง Coolism หรือที่เว็บไซต์ coolism ดอท เน็ต ได้เลยนะครับ